โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ ยินดีกับคุณแหม่มนะครับเป็นซูเปอร์ VIP ใหม่นะครับอ่ะ
ค่ะพี่แหม่ม ใช่ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจกล้าที่จะลงทุนเป็นซูเปอร์ VIP กับ ULTIMATE ครับ
จริงๆแล้วแหม่มทำธุรกิจออนไลน์มาก่อนนะคะ ก็คือแบบเป็นแบบซิงเกิลเนาะแล้วก็เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยตลาดของสกินแคร์ของพวกอาหารเสริมที่เป็นเกี่ยวกับความสวยความงามคอลลาเจนอะไรพวกเนี้ยค่ะจริงๆแล้วแหม่มชอบมากเกี่ยวกับพวกนี้เนาะแต่เวลาที่เราตัดสินใจคือกระแสตอนนี้คือใครๆก็ยิง
อืม ครับ อืม
ad ใครๆก็มาขายในแนวทางนี้
อืม
ลองแล้วค่ะ ลองทำเองลองไปเรียนรู้เอง แล้วมันไม่เกิดผลลัพธ์ เพราะว่า
อืม
ต้องบอกว่าจริงๆต้นทุนในการทำโฆษณาพวกนี้มันค่อนข้างใช้เงินสูงมากแล้วไม่ได้ออเดอร์เลย
ครับ อ๋อ
แล้วก็ถ้าจะบอกว่าเราไม่ยิง ad แหม่มก็ลองไปขายแบบธรรมชาติในเฟซทั่วๆไปที่เรามีเพิ่มเพื่อนเนาะ
อืม
คือเดือนหนึ่งเนี่ยกว่ามันจะขายได้แต่ละชิ้น
คือมันช้าใช่ไหม
แล้วก็ มันช้ามากแล้วก็กำไรต่อชิ้นเนี่ยคือแบบเรียกว่าหลักสิบหลักร้อย
อื
เราเลยมองหาว่ามันจะช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวเนี่ยมันยากอะค่ะมันยากเราก็เลยมองว่า
ม อืม
ทำอะไรดี เพราะว่าเราเห็นว่าทุกวันนี้การยิง
ครับ
ad โฆษณาเนี่ยสร้างรายได้ ให้กับคนที่ทำเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
อืม ก็เลยอยากจะแบบมายิง ad ขาย
ใช่ก็เลยมาเจอ
อืม
ad ที่พี่ป๊อกเนี่ยค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
อื
กัน
ม มาเจอ ad ตัวหนึ่งที่น้องป๊อกยิงไปหาตัวแทนอะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ในทุกหัวข้อที่รู้สึกว่าจะเป็นคลิปวิดีโอของพี่บอสนี่แหละ
อืม
แล้วก็บอกในทุกข้อของความแตกต่างของการตลาด
อืม
mass กับ
ครับ
niche market ตัวนี้ใช่ไหมคะเราก็เลยรู้สึกว่ามันใช่อ่ะแล้วมันโดนสำหรับเราเอ๊ะถ้าในสิ่งที่เราเคยชอบอ่ะแล้วมันยังไม่ได้ตอบโจทย์รายได้ที่เรากำลังต้องการอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ลองน่าจะมาลองเป็นตลาดเฉพาะทางแบบนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคู่แข่งขันมันน้อย
อืม อ๋อ ครับ คราวนี้ต้องถามว่าอ่ะแล้วคุณแหม่มไม่กลัวโดนหลอกเหราไม่รู้จักกันมาก่อนเลยแล้วต้องเปิดลงทุน30,000อย่างเงี้ยกลัวโดนหลอกไหม
อืม
เขาจะทิ้งเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาจากใจจริงเลยนะ
เออเอาอย่างจริงเลย
บังเอิญว่าตอนที่โทรตอนที่แชทข้อความดีกว่า
ฮะ
อืม
แบบไม่ใช่ไม่เคยทักข้อความแบบนี้กับทางบริษัทไหนนะจริงๆมีแล้วก็ได้เข้าไป
อ๋อเออ
ก็คือได้มีการพูดคุยแต่ณวันที่เราเข้าไปในแต่ละจุดเรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่
ครับ เออ
มันยังไม่ใช่มันยังไม่ได้โดนใจเราขนาดนั้นอ่ะมันมี
อืม
เงื่อนไขหรืออะไรที่เรารู้สึกแบบ
อืม
เราไม่กล้าแม้จะเข้าไปทำนัดอะไรกับใครแต่พอมาเจอกับพี่ป๊อกเนี่ย
อืม
ได้มีโอกาสคุยด้วยแหละ
ครับ
แล้วเราเป็นแม่ค้า
อืม
ที่เราไม่ค่อยมีเวลาเนาะแต่เขาเป็นคนอดทนในการที่แบบรอจังหวะเวลาว่างของเราอะแล้วสุดท้ายก็ได้โทรคุยกันพอโทรคุยกันปุ๊บเนี่ยน้ำเสียงของพี่ป๊อกเอง
อ๋อ ครับ
และการตอบปัญหาในสิ่งที่เราถาม
อ่า
เขาเป็นคนใจเย็นนะคะแล้วเขาก็มีน้ำเสียงที่เป็นทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยเวลาเราคุยื
อ่า อ ม
เราคุยด้วย
อ่า
ครับ
อันนี้จากใจจริง
ไม่เป็นมิตร ไม่
เออเป็นมิตร
ใช่
<laughs> ไม่มิจฉาชีพ
ไม่ใช่มิจฉาชีพ
แล้วเรารู้สึกว่าโอ
เออ
ค่ะ
เคผู้หญิงคนนี้ในการให้ข้อมูล เขาใจเย็นพอที่จะเจอคนอย่างเราอะ
เออ อื
เพราะว่าอย่างเราเนี่ยเราเจ็บมาเยอะเนาะฉะนั้นเราจะมีคำถามแล้ว
ม ครับ
protect ตัวเองค่อนข้างเยอะ
อืม
อ่ะแต่เขาจะเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็ค่อยๆอธิบาย แล้วเราก็ได้คนมันคลิกกันอะ
อื
อืมเคมี
มัน
ม
มันตรงกัน
ดึงดูดกันมันก็รู้สึกแบบเอย
ครับ
คนเนี้ยน่าจะพอให้คำแนะนำเราได้อะไรเงี้ย
อืมก็เลยมั่นใจ
ใช่
วันนี้ตัดสินใจลงทุนกับเราอยู่ที่30,000
ค่ะ
เป็น Super VIP เลย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการแนะนำเพื่อนสนิท
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เข้ามาเป็นหนึ่ง Super VIP ด้วย
ใช
ใช่
เยี่ยม่มากๆเลยไหนนี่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 วันนี้
ค่ะ
นี่คือเพื่อนสนิทที่มาวันนี้ <laughs> ครับนี่คือเพื่อนสนิทที่เพิ่งมาเปิด Super VIP เหมือนกันนะครับเออนะฮะโอเคครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ